ป้านี
ว่าไง
วันนี้เป็นวันปีใหม่ไทยเนาะสงกรานต์เนาะ
จ้า
เราก็ลำบากมามากตัดหญ้าอะไรอย่างนี้เนาะเหนื่อยแล้วเนาะ
จ้า
วันนี้ ลุงเอ็กก็เลยจะพาไปกินข้าวนอกบ้านโอเคไหม
ไปที่
โอเคนะ โอเคไปกันเลย อันนี้อะไรป้านี
แกงส้มมะรุม
ฝีมือป้านีเหรอ
ร้อนๆใช่ร้อนๆเลย
โอเคกินข้าวนอกบ้านไปป้านีจัดมา จัดมันเลยกินข้าวนอกบ้าน หืมสงกรานต์นักทีครับพาป้านีกินข้าวนอกบ้าน โอเคแกงส้มวางแล้ว อันนี้ต่อไปอะไรป้านี
หม้อข้าวไง
อ่ายกออกไปป้านีกินข้าวนอกบ้านจ้า
ข้าวหอม
นานๆมีโอกาสที ไปยกไปวางครับผมหน้าบ้านนะครับปูผ้าอย่างดีอือหือ อันนี้อะไรป้านี
ถ้วยชามช้อน
อ้าวไปกินข้าวนอกบ้านไปเลย
อะไรวะ
ยกออกไปด้วย <laughs> คันหัว อ้าวนี่เป็นอะไรปะนี่
กระติกน้
ป้ายกไปนอกบ้านโอ้ยวันนี้นะจัดให้ อย่างสวยหรูเลยโอ้โหกินข้าวนอกบ้านครับผม อือหือ อันนี้ลูกชิ้นกับผัก
ำใช่
ไปจัดไปกินข้าวนอกบ้านวันนี้โอ้ยหรูหราหมาเห่าครับผมกินข้าวนอกบ้านครับผมกับปานีสองคน สุดยอดแจ่มไหม
แจม